คุณหยงคะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
โอ้นี่
ดีครับพี่
โครงการอบรมสัมมนาสุดยอดของคุณอะไรนะหลักสูตรอะ
อ๋อ TDI ครับผม
เต็มไปยัง
เต็มไปนานแล้วครับพี่
โอ้ยอิจฉาจังเลยอะ
ครับ ฮะก็ โอเคครับ
จะปั้น millionaire เศรษฐีไทยอีกกี่คนคะรอบนี้
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็
<laughs> ที่อยู่ในหลักสูตรนี้นะคะ
มันไม่เชิงเป็นอย่างนั้นนะพี่มันเหมือนกับสร้างทีมคนที่แบบเอาจริงขึ้นมาสักทีมเนี่ย
อืมค่ะค่ะ
นะฮะ
ดูแกอมภูมิมากอมภูมิตลอดเลยนะ
น่าจะได้เห็นอะไรดี
ครับผม
<laughs> ค่ะ มีอะไรเล่าสู่กันฟังบ้างคะช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากับสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยนะคะ
อ่า
ครับผม
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ เรา เห็น ค่อนข้างชัดเจนตอนนี้คือว่า ตลาดหุ้นเนี่ยมันขึ้นมาจ่อ new high นะฮะ high ของรอบที่แล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณ1240เซตนะครับ แล้วตอนนี้ก็มาที่1225จริงๆมันอีกแค่ประมาณ20 15 20จุดเนี่ยมันน้อยมาก
ครับผม
แต่สิ่งที่แปลกคือเมื่อวานก็กองทุนก็
ถอย
ขายออกมากันเยอะ
อืม
สำหรับผมมองว่า sentiment ของตลาดตอนนี้ อย่าเพิ่งไปมองว่ามันแย่
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปมองมันแย่ มันมีภาวะที่ bullish สำหรับผมถ้า มันทะลุแนวเนี่ย1240ไป1250 1260เนี่ย ผมก็ยังพิจารณาที่จะ follow buy ต่อไป
อืม
ค่ะ
นะครับ
ผลบายตัวไหน
ไม่ได้ตลาดไม่ได้ดูเลวร้ายอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าคำเตือนระยะสั้นสำหรับผมมองจาก
อ๋อ
futures market เนี่ยมันอาจจะมีการลงมาเขาเรียกว่าการลงมา retrace อีกรอบหนึ่งนิดนึง ก่อนที่จะไป
อืม
เท่านั้นเอง
จะลงมาแถวไหนครับคุณหยง
การลงมาเล็กๆอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะไปแต่เทรนเนี่ยขาขึ้นหรือเปล่าจริงๆเทรนขาขึ้นหรือเปล่านี่แทบไม่ต้องคุยอยู่แล้วมันขาขึ้นอยู่แล้ว
ขาขึ้นอยู่แล้วไม่คุย <laughs> ค่ะ
มันขาขึ้นมาสักพักแล้ว
เออ
จะ ที่บอกว่าจะลงมานิดนึงลงมาเยอะไหมครับลงมาประมาณกี่จุดฮะ
เนี่ยตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ตอบลำบาก
อืมอืม
ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าผมรู้ <laughs> ผมรู้ก็สบายเหมือนกัน
อืม
ที่ผมเห็นที่ผมคอมเมนต์ว่ามันอาจจะมีการลงมันอาจจะนะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้
ครับ
ไปชนไฮแล้วอยู่เฉยๆทะลุไปเลยมันมักจะมีการทดสอบแถวนี้
อืมครับผม
อืม
ทดสอบที่ไฮนิดนึง
ค่ะ
ดังนั้นถ้ามันมีการแรลลี่ขึ้นไปจนกระทั่งชนไฮเนี่ย หรือว่าแถวๆนี้เนี่ยแล้วมันมีการพักฐานนิดนึงแล้วค่อยไปเนี่ยผมจะไม่แปลกใจแต่ทิศทางของตลาดมันยังไม่เป็นขาลงครับ
ทิศทางตลาดไม่เป็นนั่นคือสิ่งที่เรา
นะฮะ ถ้าทั้งนับเวฟถ้าทั้งดูเทรนเนี่ย มันอยู่ในขาขึ้นที่เป็นอัตราเร่งคือเป็น impulse wave แน่นอนคือเป็นขาขึ้นแน่นอน ยังไม่ต้องกังวลใจเลยหุ้นที่ถืออยู่
อืม
ถ้าดูดีๆเนี่ยหุ้นที่ถืออยู่หลายๆตัวเนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันคล้ายๆกับ คล้ายๆกับแผ่วกำลังลงไปนิดนึง
ค่ะ
แต่ยังไม่มีตัวไหนมีสัญญาณขาย
อืม
ครับและหลายๆตัวเนี่ยขึ้นมาใกล้ๆที่จะชนแนวต้านของมัน
ค่ะ อืม
มันก็พอที่เป็น indicator ที่บอกได้ว่าโอเค ถ้าจะให้ซื้อตอนนี้ผมอยากถ้าจะซื้อตอนนี้ผมบอกว่าดูดีๆนิดนึง ดูอะไรก็ได้ที่เป็น safe entry ความเสี่ยงไม่ควรจะสูงนะฮะแต่ถ้ารอได้สำหรับผมนะ on breakout ไปเลยสบายใจมากกว่าเพราะ sentiment ของตลาดเนี่ย มันจะไปในทิศทางเดียวกัน
ครับผมคือรอ
อืม
break new high แล้วค่อยเข้าซื้อตลาดใช่ไหมฮะนั่นคือกลยุทธ์ตอนนี้
ถ้าทนไหวนะใช่
ทนไหม
ครับผม
น้ำลายไหลก่อนใช่ไหม
เพราะว่าตอนนี้ผมบอกถ้าซื้อตอนนี้เลยเนี่ยตลาดมันมีแนวโน้มที่จะ
ค่ะ sideway
เหมือนกับแผ่วลงมานิดนึงก่อนที่จะไปต่อ
อ่าอ่า ค่ะ
ครับ
อืม แผ่วแผ่วแผ่วที่หลายคนมองแนวรับนะคะคุณหยงเมื่อสักครู่ที่คุยกับทางด้านนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์หลายๆท่านนะคะบอกว่าจะประมาณ
นะครับ ครับ
1,214 1,218 ประมาณนั้นนะคะถ้าถอย
1214 1218เหรอสักครู่นะพี่นะ
อ่าฮะ ค่ะค่ะ
1214 1218
ค่ะ
เป็นไปได้เป็นไปได้ก็1218
ค่ะ ค่ะ
เป็นไปได้ 1218นี่เป็นไปได้มาก
อืม ค่ะค่ะถ้าถอยนะ
ก็แค่ประมาณ 6-7 จุดนะครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนะ12ใช่1224 1218แค่ประมาณ 6-7 จุดมันก็ไม่ใช่อะไรที่น่ากลัวเป็นไปได้มากๆเลย
ค่ะ อืม อืมอืม
นะฮะเขาเรียกว่าการเหมือนกับ ย่ำสักทีหนึ่งอ่ะพี่ก่อนที่จะไปต่อ
อืม
ตลาดด้วย nature มันไม่ใช่แบบว่าทีเดียวอ่ะ
ค่ะค่ะ
นะฮะ
อืมอันนี้กลยุทธ์ที่
ให้มันย่ำนิดหนึ่งก็ได้ครับเวลาไปจะได้ไปไกลๆมองในแง่ดี
ค่ะ <laughs> เอาแบบทำฐานให้มันแน่นแล้วกระโดดให้ปิ้วไปเลยใช่ไหม ค่ะ
ยังไงนะพี่
ดิฉันมองเหมือนกับกระโดดสูงเลยนะคุณยงย่ำแน่น
คือทุกครั้งที่มันมีการแรลลี่ขึ้นมาเนี่ยเมื่อมันเกิด
ๆค่ะ
ภาวะการ ของกำลังส่งหรือว่า exhaust ของโมเมนตัม มันจะพักฐานลงมานิดนึงแต่ไม่ได้แปลว่าลงมันจะพักฐานลงมานิดนึงเพื่อที่จะเป็นกำลังส่งให้มันไปต่อได้
อืม
ฉะนั้นถ้าเราเห็นเนี่ยเห็นชาร์ตคือขึ้นแล้วทำ higher low ขึ้นแล้วทำ higher low higher low เนี่ยมันคือสิ่งจำเป็น ที่จะให้มันขึ้นต่อ
อืมอืมอันนี้ทางเทคนิคใช่
ครับผม
นะครับและสำหรับผมผมว่าเป็นสิ่งดีด้วยซ้ำเพราะว่าถ้ามัน
ไหมคะ
break high ไปแล้ว
อืม
ถ้ามัน break high ไปเลยในทีเดียวเนี่ย คุณซื้อที่จุด high เนี่ยมันเสี่ยงมากเพราะ stop loss มันอยู่ไกลมากในแง่ของเทคนิค
อืมครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้ามันมีการทำ high low ก็มานิดนึง stop loss คุณก็ใกล้ขึ้นมาเยอะเลย
ค่ะ
มองในแง่ดี
Higher low
ครับผมอีกอย่างหนึ่งช่วงสิงหาผมรู้สึกว่า movement ของตลาดมันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะมัน
เงียบๆ
ไม่ได้อ่ะ คือมันก็ move นะแต่มันไม่ได้ move อย่างมีแนวสำคัญอะไรขนาดช่วงเดือนที่ผ่านมา
อืม
คือเป็น up trend แต่ว่าค่อนข้าง
เบา
อ้อยอิงค่อนข้าง
ค่ะ
ครับผม
จะมีแบบผิดคาดไหมกับสิ่งที่พูดถึงในตอนนี้ว่า up trend นะคะ
ครับ
จะมีแบบผิดทางบ้างหรือเปล่านะ
จะมีอะไรนะพี่ผิดทางเหรอฮะ
อืมค่ะ
ก็
มีสิทธิ์ไหม
เทรนด์เป็นอย่างนี้นี่ผมว่า เทรนด์เป็นอย่างนี้นี่คือภาวะ uptrend มันยังไปได้อีกสักพักเลยอะครับมุมมองผม
อ๋อมุมมองของคุณยง
มันไม่มีมุมมองของ ต้องคำอย่าเพิ่งมองการพักฐานเป็นการลงนะ
ค่ะ
ผมมองว่าตลาดมันยังไม่ bearish เลยอะ
ค่ะ
ครับผม
อืมอันนี้อาศัยเทคนิคแบบไหนที่มองว่ายังไม่ลงเลยอะค่ะ
เดี๋ยวสังเกตง่ายสุดเลยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องใช้ indicator อะไรทั้งสิ้นรอเนี่ยดูในจุดที่ ราคาทำ higher low ตั้งแต่ประมาณกลางปีตั้งแต่ประมาณเดือน June เดือน 6นะครับเดือนมิถุนาขึ้นมาแล้วมาพักฐานแถวๆช่วงประมาณ ปลายเดือน แล้วก็ขึ้นต่อแล้วลงมาพักฐานแถวๆประมาณปลายเดือน7แล้วก็ขึ้นต่ออีก
ใช่ไหมใช่ไหม
อืมครับผมใช่ครับ
สำหรับผมนี่ตลาดยัง bullish อยู่มากๆเลย
อ๋ออ๋อนี่เห็นภาพเลยที่คุณหยงพูดค่ะค่ะ อืม
ครับผม
แต่คุณหยงจำเป็นไหมฮะว่าต้องผ่านไฮเก่า ที่คราวที่แล้วที่1228.8เนี่ยครับมันถึงจะเป็น bullish ต่อไป
ครับ จำเป็นหรือเปล่ามันไม่จำเป็นเพราะมันเป็น bullish อยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
มันจะ การที่มันผ่าน1228ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณ เขาเรียกว่าสัญญาณ break new high
ครับผม
ถ้าคุณต้องการเนี่ยถ้าคุณเล่น at breakout เนี่ยมันสามารถ trigger เป็นสัญญาณซื้อได้อีกรอบ นะครับ
อืม ครับผม
มันจะชัดเจนตรงนั้นมันจะเป็นสัญญาณซื้อให้อีกรอบอันนั้นเนี่ย
เอ๊ะแล้วเมื่อเช้าที่มันเบรกไปที่
น่าสนุก
สองสาม
1230เนี่ยครับถือว่าเป็นสัญญาณซื้อหรือยังฮะหรือว่าต้องยืนได้ด้วย
1230หรอ
ใช่ครับเมื่อเช้า
ตอนที่มันเบรก1230ก็คือ อีกไม่กี่แท่งนี้ฮะ
มันขึ้นไปแตะแล้วนิดนึงอะนะครับ
อีกนิดหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับ
อืม
สำหรับผมนะถ้าให้ดูนะ มันเบรกตรงแนวประมาณ12จริงๆเลยถ้ามันเบรกที่สวยนะแถวๆประมาณ12 1230 1228เนี่ยแถวเนี้ย สำหรับผมก็พิจารณาเป็นสัญญาณซื้อตามเทคนิคได้ละ
อ๋อครับผม
ครับผม
อืม
การเทรด เอาให้ง่ายอย่า
ค่ะ
ให้ยากคือ เครื่องมืออะไรก็ตามมันอย่างเช่นแบบกินข้าวก็ใช้ช้อนเนี่ย
ค่ะ
อ่าใช่
อย่าไปใช้เครื่องมือที่มันซับซ้อนมากอย่าช้อนไฟฟ้าช้อนอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนมากมันมีโอกาสที่มันจะผิดพลาดสูง เครื่องมือพยายามดูด้วยวิธีที่ง่ายที่สุด
อืม ค่ะ
ดูชาร์ตถ้าทำ new high ยังไงก็เป็น uptrend จนกระทั่งมันไม่ทำ new high เริ่มทำ new low ค่อยพิจารณาว่าโอเคตรงนี้ มันเริ่มไปต่อไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
trick อย่างหนึ่งก็คือที่ผมอยากจะเสริมอย่างนึงคือว่าเวลาซื้อ ให้พิจารณาหาสัญญาณซื้อแรกหลังจากจุดกลับตัว ไม่ใช่สัญญาณซื้อที่สองหรือที่สามเพราะตรงนั้นมันเสี่ยง พยายามหาสัญญาณซื้อแรกซึ่งสัญญาณซื้อแรกเนี่ยมันไปตั้งแต่ประมาณเดือน
เดือนจุลายป่ะ
6เดือน 7แล้วอะครับ
อ่าฮะ
อืมครับ
ตรงนี้มันคือไปตรงนี้มันคือกลางกลางแล้วอะฮะ
ตอนที่ตกมั้งนะตอนนั้น
อืมใช่
ครับผม
อืม อืมต้องไปเก็บตอนบริเวณนั้นเลยแหละนะสัญญาณซื้อแรกที่คุณหยงพูดถึงเนี่ยนะคะ
เป็นตรงนั้นเลยฮะใช่ครับ
อืม
ใช่ฮะตรงนั้นเป็นสัญญาณซื้อที่ค่อนข้างชัดคือสำหรับหุ้นนะ
อือฮึ
ใช่ครับ
อืม
สำหรับหุ้นนี้เท่าที่ผมจำได้ก็เข้าแถวๆนั้นอยู่
ทยอยเก็บอืมอย่างเช่นปตทตอนนั้นก็ประมาณ317
ครับผม
318 320จำได้
317 318เดี๋ยวนะฮะ
อ่ะย้อนไปดูเลยปตทตอนเดือน7นะคะ
อ๋อปตทเหรอปตทไม่ได้ดูแล้วพี่
<laughs> แม้ทำไมไม่ดูเราหุ้นนี้มันเป็นหุ้นชี้ชะตาของตลาดหุ้นไทยนะ
ฮะ อ๋อเล็บ profit run แล้วไงครับพี่ไม่ต้องดูแล้วดูมากเดี๋ยวรีบขาย
โอ้โหมีการพูดคมด้วย <laughs> ค่ะบริเวณเดือนจูนนั้นปตทยืนที่ประมาณ31320มั้งคะประมาณจูนจุลายนะคะเดือนมิถุนายนกรกฎาคมนะคะ
ครับผมแล้วมันก็ย่ำแล้วมันก็ย่ำนะย่ำมันก็เบรก
อืม ค่ะ
ครับผม
ก็เลยเบรกเขาก็เลย net profit run ก็หมายความว่าทำกำไรต่อไปเรื่อยๆ
ครับดูใกล้ไปเดี๋ยวดูใกล้ชิดมากไปเดี๋ยวเขวครับ
อดใจไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับยิ่งใจอ่อนอยู่ด้วยครับ
โอ้โห แหมเป็น trader ที่ใจละอ่อนนะคะแต่ net profit run ตลอดเลยนะคะอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าใจอ่อนแล้วล่ะ
อืม
<laughs> เอากำไรเป็นกำกำเลยนะคะคุณหยงได้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังมีอะไรไหมคะในช่วงนี้ค่ะ
ครับ ครับผม อย่างที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่ก็คือ
ค่ะ
ตลาดตอนนี้ ผมว่ามันอาจจะมี retracement จิ้วๆเลยนะให้เห็น
ก็อย่าอ่อนไหว
แต่เท่านั้นฉะนั้นอย่าเพิ่ง เห็นว่าโอเค พอบอกว่า sentiment ของตลาดมันยัง bullish อยู่นะแล้วซัดเลยผมไม่แนะนำ
ครับ
อืม
อยากให้รอดูหุ้นเป็นตัวๆแล้วรอสัญญาณซื้อที่เป็นสัญญาณซื้อแรกๆหลังจากจุดกลับตัว
ค่ะ
ตรงนั้นภาษาผมก็เรียกว่า safe buy คือจุดซื้อที่ค่อนข้างปลอดภัย
อืมอืม
ครับผม
ได้ขอบคุณมากนะคะคุณหยง
แล้วทำจากจุดนั้นดีกว่าครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ